ฝ้ายอธิษฐานว่าฝ้ายอยากรู้ว่าคนนี้เกลียดฝ้ายไหม ขอให้ปู่เวสช่วยทำให้เขาแสดงออก เพราะฝ้ายไม่อยากก้ำกึ่งว่าเขาเขาเกลียดฝ้ายหรือว่าเขาแค่เป็นอะไรเราจะได้ทำตัวถูก
อาๆ ๆ
ภายในวันนั้นเขาจะบอกเราเลยค่ะว่าเขาเกลียดหรือไม่เกลียดเรา
อุ๊ย
อันนั้นคือสิ่งที่เจอกับตัวนะ การขอท้าวเวสสุวรรณเราต้องเป็นคนดีนะพี่
อืม
เราต้องเป็นฝ่ายถูกนะสำหรับหนูนะ
อืม
อันนี้คนอื่นหนูไม่รู้
อือๆๆ
ท่านถึงจะช่วย ขับรถไปไปดอนเมืองอุ้ยจะต้องขึ้นเครื่องแล้ว ไม่มีที่จอด ไม่มีที่จอดดอนเมืองหาที่จอดรถยากมาก
เออ ยังมาก <chuckles>
แล้วคือจะตกเครื่อง
เออ
ปู่หนูจะตกเครื่องแล้วว่าปู่ปู่ปู่ถ้าปู่ได้ยินหนูปู่มีอยู่จริงทำให้หนูเจอที่จอดรถหน่อยขอขอให้หนูเจอเจอขับขับไปพูดไม่ทันขาดคำอีกคันหนึ่งอ๋อ
ออก ว้าย
เราก็แบบคือฝ้ายเป็นคนสวดมนต์ทุกวัน
อืม
ยังปฏิบัติธรรมอยู่คราวนี้พอเราไปอ่านปุ๊บอาท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ดูแลพุทธศาสนาเนาะ
อา
ประวัติท่านเยอะมากๆ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยชอบคนประเภทไหน ข้อแรกมีสัจจะ ข้อสองถือศีล ข้อสามกตัญญู
อืม
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราซิงก์กับท่านได้